แสดงว่าผอมเนี่ยกางเกงหลวมเนี่ย นี่ไงเธอ
ระวังนะครับ
เอาเขาปิดเหรอ ไม่ให้เข้าเพราะ
ก็ปิด
ให้ดูให้ดูให้ดูแค่ตรงนี้
ว่าเขากลัวคนมา
ก็ปิดอย่างนี้แหละ
แกะแกะสึกเสื่อม
ทำให้ เสื่อมใช่นั่นแหละค่ะต้องอนุรักษ์ไว้
เอายืนถ่ายรูป กับรูป
ถ่ายรูปกับหมู
โอเคครับกับภาพแกะสลักนูนตามเขาพระวิหารศรีสะเกษท่านผู้ชมลาไปก่อนคลิปนี้
ต้องยืน
ชะง่อนหินน่ากลัวมาก ดูดิแหลมออกมายื่นมาน่ากลัวเนาะโอ้ย โอ้โห ดูครับข้างล่างครับ แสงพระอาทิตย์ส่องมาครับสวยมากครับ <coughs> ค่อยๆเดินค่ะแม่ อือหือพระอาทิตย์สาดแสงลงมา